ตัวนี้หางเสือนะ
อันนี้ครับผม
บังคับแล้วก็เราก็ ยกขึ้นอย่างนี้
ครับผม
เพื่อจะให้มันได้ปักลงไปตรงนั้น
อ๋อให้ลงครับผม
ใช่
ซ้ายขวา
ใช่ ถึงการเล่นเรือใบ
ครับพี่
จุด จุดแรกเลยต้องเช็คลมก่อน
ครับพี่ ครับพี่
เพราะถ้าไม่มีลมมันไม่ไป
ครับผม
เพราะมันต้องใช้ลมอย่างเดียว
ครับ
มันไม่มีมันไม่มีเครื่องยนต์ <laughs> ครับผม
<laughs> ครับ จับนี่นะ
ถึงหางเสือนี้มันสมับใบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ครับ ครับพี่
แต่ว่ามัน สลับกันนิดนึง
ครับ
ถ้าเราไปขวามันมาซ้าย
อ่าครับ
หัวเรือมาซ้ายถ้าเรามาซ้ายหัวเรือไปขวา
ครับผม ครับ
ครับผม ถึงตัวนี้
เชือกนี่
เชือกนี้บังบังคับ ลม
บังคับใบใช่ไหม
บังคับใบ
ครับ
คือลมมันพัดมาปุ๊บ
ครับ
ถ้าเราเชือกนี้ถ้าเราเปิดไว้เยอะ
ครับ
ใบมันก็กว้างขึ้น
อ๋อกินหน้าลม
ใช่ถ้าเราดึงไว้มันก็โอเครับลมเยอะ
อ๋อ
ไอ เรือใบตัวนี้
ครับพี่
มันถ้าเปรียบก็มันเหมือนกับว่า เราต้องใช้เวลามัน จะให้เล่นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเป็นเหมือนกับคนเล่นมา
อ๋อ เอาอย่างพี่ไง
นานๆมันก็ไม่ได้
อ่า
ก็เหมือน หางเสือตัวนี้
ครับ
ก็มันลักษณะเหมือนกับถ้าเป็นรถก็เหมือนกับพวงมาลัยรถ
อ่าแต่ว่าเป็นบังคับท้ายรถบังคับหน้า
ใช่ คือเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันมันอยู่ที่ตัวตัวนี้ของมัน
ครับ ครับผม
แต่นี่คือหางเสือบังคับ
แต่ว่าก็คือที่พี่บอกว่าองศาลมสี่ห้าองศาแต่ถ้าเราเปลี่ยนทิศทางการการวิ่งของหัวเรือไปทางตรงนั้นก็ได้ใช่ไหมครับ
ถ้าเราไปจุดนู้นใช่ไหมครับผม
ครับผม
ตอนไปนี่เราสามารถไปตรงได้
ครับผม
เราสามารถเปิดใบให้กว้าง
อ๋อก็คือเรื่องเอาใบเป็น control ทิศทาง
ครับผมคือมันรับลม
ครับ
รับลมเราเปิดไปตรงๆไปเลยเปิดได้ใบเนี้ยติดติดกับเชือกตัวนี้
ครับผม
คือเปิดใบเต็มที่มันก็รับลมเรือก็โอเควิ่งไป
ครับ
ครับผม แต่ถ้าเรากลับมาเราจะกลับมาตรงๆมันไม่ได้
อ๋อ
ใช่ไหม
ฮะเพราะมันลมมันไม่ได้อยู่แล้ว
ลมมันลมมันมาอย่างนี้เราจะให้หัวเรือเข้าอย่างนี้ไม่ได้
ใช่เราจะสวนลม ชะแยง
เราต้องซิกแซกขึ้นมา
อ๋อ
สลับฟันปลาที่เขาเรียกไอ้ปลาไอ้ประชาไอ้นี่ชาวบ้านว่า
อ่า ครับสับฟันปลาเพื่อให้หน้าใบมันรับลม
สลับฟันปลา ใช่ เดี๋ยวจะลองเดี๋ยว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 ผมจะอ่า
ได้เดี๋ยวผมดูพี่
จะสาธิตให้ดู
ได้
อ่าตอนนี้โอเคครับ การเล่นเรือเนี้ยเราจะเพิ่งหัดเล่นเราต้องเล่นไปอย่างเนี้ยตรงๆไป
ครับผม
ครับ ที่ ถึงขั้นที่จะต้องเลี้ยว
อ่าครับ
เลี้ยวเรือการเลี้ยวเรือทุกครั้งหัวเรือต้องเข้าหาลม ที่ผมนั่งบังคับนี่ผมต้องหันหลังให้ลม
หันหลังให้ลมนะฮะ
ลมต้องเข้าด้านหลังผมเนี่ยนะเดี๋ยวผมเลี้ยวก่อนนะ
ครับพี่
เนี่ยสมมติว่านี่คนเดียวนะ
อ่าครับคันนี้ก็
ผมเลี้ยวเสร็จ
อ่าพี่ต้อง
ผมเลี้ยวเสร็จ พอเรือสี่ห้าองศาเรือวิ่งไปนู้นปุ๊บ
พี่ต้องย้ายมานี่
ผมต้องลุกขึ้นไปนั่งฝั่งนั้น
มันมีสาเหตุไหมพี่
ที่ว่าผมลุกขึ้นไปนั่งฝั่งนั้นเพราะว่าหนึ่ง ผมบังคับผมต้องให้ลมเข้าด้านหลังอีกอย่างหนึ่งน้ำหนักของผมจะได้ไปอยู่ฝั่งนู้นด้วย
อ๋อ เอาละเราจะเริ่มติดแล้ว